เทศกาลแห่งความสุขที่สุดแห่งปี
สินค้าจาก Power Buy มาส่งครับ
มอบของขวัญที่ดีที่สุด พร้อมส่งต่อความสุขให้กับคนที่คุณรัก Power Gift Power of Love ฉลองเทศกาลแห่งความสุขด้วยการให้ ยกขบวนของขวัญส่งท้ายปี พร้อมรับฟรี คูปองส่วนลดรวมกว่า หนึ่งล้านบาท เรามีเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นของขวัญชิ้นเล็ก หรือของขวัญชิ้นใหญ่ไปจนถึงแกดเจ็ต เราพร้อมส่งมอบให้กับคุณในช่วงเวลาแห่งความสุข ให้ความสุขออกเดินทาง สร้างความสุขใจทั้งผู้รับและผู้ให้ ให้เป็นช่วงเวลาดีๆ ที่คุณจะจดจำตลอดไป Power Gift Power of Love.